สวัสดีครับ วันนี้ช่างอ้นสุรินทร์ครับ มีดอกลำโพง 12 นิ้วนะครับ เป็น 12 นิ้วของ EMINENCE นะครับ EMINENCE KAPPA Pro นะครับ 12A ครับ ตัวนี้นะครับมีมา 4 ดอกนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ผ่านการซ่อมวอยมาแล้วนะครับ ทุกดอกนะครับ ก็สภาพอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับ ตัวนี้ขายดอกละ 1,600 บาทนะครับ 1,600 บาทนะครับมาดูครับสไปเดอร์ ครับ นี่ครับใช้งานปกติทุกดอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ใช้งานปกตินะครับก็ ดอกละ 1,600 บาทนะครับ EMINENCE นะครับ KAPPA Pro 12A ครับ 12 นิ้วนะครับ สนใจก็ 0622969256 นะครับ ช่างอ้นสุรินทร์ครับผม